บายดีพี่น้องสบายดียันทุนส,สาวกำลังไปตลาดเน,ะนาะหน้าตากะวันที่สวยเนาะไปตลาดก็ได้ <c oughs> <c oughs> ข่าแม่ไปตลาดเนาะพ่อพี่น้องเนาะครั้งแรกไปตลาดเนาะตีเข,ขียงเมื่อว้เก็บห่อขาวเนะาะมือวันจันทร์เกะกับต้มขนมแล้ววันจันทร์หรือวันพันเนี่ย นดตักบาดรมันผดไก่กระตุงขนมวันคานนะซื้อมาไว้แมวมันซื้อมาไว้ได้แมวมาได้ตลาดจิกเถิดหรอกเนาะฮักกูไปมันเนี่แหละแข่งเละข้าตลาดไม่ได้ไปตลาดแต่หึงมันนีกันเป็นไปอันนี้ก็จำเป็นสื้อมาเอ้มาไว้ แมเบิดปีเราปร์เา็ตตลาด,ดใครไปซื้ออย่างไร งานไปเลยอ่ะซื <c ười> ้อเกืบเลยเด้อเกือบขาเกืบใส่เงินมาอยู่บ่ซื้อเกือบ่ได้เรื่องเหียนอะบ่เหียนใช่ได้ไม่ได้เขื่อนยนผูหล่ไปผูถามคกินทางนะ มันกว้า hmm. ง oh, ัวเก่าเลยคนขายหลายกว่ากันตัวคงเด็ดตองเอาไใหญ่ได้หนใหญ่ได้้ช้สี้อานอเตนกระตาอยู่รนีอ่ะโอ้่มาะ คนเล่นลาแ่ก็เอยมาตลาดตนี้ผูกเยาไปหอดูแม่

ของอะไรนี่นะซื้อเมื่อไยเห็ดหอมียงหอมหวานมาจิ้ถือไหกล่องสิบพันเอ้าเมื่อไยออมเอาตัวใหญ่ ต้นนันจะเอากบ็นเนาะัละสิบฝเนันเท่ากระตือเนาะอีกชองขั้นี่เจะสีสิบบาทอรสิบพันหนับออตัวหาได้ไหมเรียกตัวหานค่ะอือหาย้อดหมัดนำเตา มีละสี 4, wow, ่พันว้าดีแม่ดีแบบสี่พันเนี่ย นี่ละสพันกีาหอกขะตมแตยังว่าไทยยทงานแล้วเรามาตายก่อนนี่ละ4,000คนโอ้ยมันรดเบดออะเรารดีกว่าเออน่ะต้องมันหาพันไทยแม่เ็เดียจะถามอะไรจะกลาวไทแม่เนี่ยนะมเหลาหนึ่ง À, tôi đây, thế ừ. mẹ em mặt khư gần. không ừ. Đâu? Đâu lông vạt. <laughs> Ở <đấy. cười> ขนมมาแวะอระดกสุกนี่มาแม่การทานอย่างนี้ชิเกอร์ปันราคา15,000หยวนนี่ถุงถุงจังมาา

กะลงน้ำตาลแม่ทัลเหลืองดบเาเอาแม่ทัเหลืองค่ะืองหาพันเอาบััวดห่อกระตมไหมใส่กันสองอันสิบพัน

ค <c oughs> ือท่านอันกเป็นยางเด้กแต่ารีสุขาพดได้อยู่ที่นอกทางนี้เด็นเรคกาต้นเด็ออกต้นเ้ยนี้ยงนใจสุขทนนคนบอกยังบอกอันนั้นคนยังหลังได้มาไข่ไหมแม่เขากลับแม่ ไม่ชื ok> see, the ่อเขากลับมาหนึ่งไม่เห็นว an ่าเขากลับก้อยก้อยแม่เสือก้อยไม่ใส่กับตกเขาได้มาเครืองมือไวเนียนแล้วก็เสือเอาปลา่ะใช่แล้วอะไรแม่ได้ยังให้ลูกนะ่ะ ลูกกับบุเงินสอวเยุบมไว้บุบไว้บเนบรรยากาศคนมาซื้อขอหลายห

เปะไสยังดังอวะโมสยนคืได้หลายแต่พี่ชางอะนะทางยีรานเต้นะบมีเงินต่ออยู่บ้านเต้กคิุ่นหลีก็ได้จบมากับโตได้สามเปนต่อใา่ ไป็น้าเรียงกล้วยเกียวยาวยกาสบายใจแลยจ้ะเกียวไปเห็ต่อสุมมาจีก็แบบเหยีต่อบ่ะชุมาสีชุพรก็ว่าไปบ่ะไม่เห็นเขาถ่ายหงอเลยหงอโลไปเหยต่อเซล เลืกเอาเลยนะเองกินต่อลหลายนะหลายบ่แถวบ้านน่ะไปหลายบ่แถวบ้านตไหสี่คนคนหนากบาปบ่ก็ไปนะเฮ้คนหนาทไมเหรอเห็อส่างคยเงม่ยงเียยังมอนะยงเพิ่มก่อนบ่กุ้งนั่นเลยซ้อย สวยสิสวยสิพันราคาสิบปีกิจเต้ได้บ่นเลย่กุ้งยังไอันนี้ห่านบ่สอนบ่ห่านตัวปะตายเถอนบ่นื้กะเต๊กก็มีบ่กินบุมมืดแล้วพันกินบุ้มมืดยัไงหาพัน่าพันปะายัไ่ายอไันลย่ะ ฮะขลานเอลานขลไกลเนาะไกลเนาะมาใกล้ๆอยอุ๊ยอุ้ยมานเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแดดจนออกจนสวยเพ่อสีเลาะถั่วซื้อกุ้งมาสิพันหลายเต๋อพี่น้องเลยเขื่องมาตืกตลาดเน่นนี่เนาะได้ ยังบู้ขบเลยยังบู้บบางไม้ฮ่าโท่ใหม่ไก่ห้าจุดเป็ดเบิดคนพี่น้องได้เกิดใหม่มาคูหนึ่งเกิดคู่ใหม่ใส่วีเกี่ยวอย่างจริงอย่างสบายก <c oughs> ุ้งราคาสิบพันนาะพี่น้องนาะกรุงฟอยไลยเติบเนาะถุยหนึ่งอัมลาะจักเนาองพ่อพี่น้อ,าานนองเปิดสุขสนะุขคนเนาะอย่าลืม ตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิง่งน้ำจังสุดฏิภาสคลิปใหม่ๆจากสองเฮาไปแล้วสบายดี